สวัสดีจ้า พาคุณย่ามาทานบุฟเฟ่ต์เวียดนามก่อนที่จะพาไปหาคุณหมอค่ะ ร้านย่าสู้ อากาศร้อนผู้คนก็เดินในตลาดนะคะ เข้ามาที่ร้านแล้วจ้ะ ทานเลย
Jag har ju ingen ring med.
มาแล้วจ้าอาหารไทยนะคะ คุณย่าบอกว่าให้หอมตักก่อนแล้วเดี๋ยวคุณย่าจะให้ช่วยทีหลัง คนไทยอันดับแรกเอาข้าวก่อนนะคะ ประมาณว่าเหมือนเนื้อน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ย่าเริ่มตักข้าวผัด
Tror du jag kan äta det?
ไก่ทอด
Ja.
กุ้งทอด
Fick du inga?
Ingen fara, jag kommer hämta sen.
Ja.
คุณย่าบอกของเธอไม่ได้ จะเอาไปฝาก
Jag tar två, så jag har en till mig en till dig.
เออ อ๋อ Tack, tack, tack så mycket ขอบคุณค่ะปอเปี๊ยะ ปูค่ะ ให้แม่ย่าตักเอง ซี่โครงหมูอบ Revben คุณย่าใจถึงมาก
Va? Tror du inte jag kan äta revbenen?
โอเค เอาไปเผื่อลูกสะใภ้อีกของลูกสะใภ้เต็มจานเลยค่ะคุณย่า
Vad är det för något?
Kött, beef kött ป๊าป๊าไอ้
Ja,
Den är gott, morsan.
Det är gott.
Grön curry แกงเขียวหวาน <laughs> แกง
Nej, jag ska inte ha mer än så.
Gott, gott, gott.
Vad är detta då? Det är kyckling, va?
Nej, det är kött
Jag har mina.
อ๋อ
Jag måste gå och få mina.
Köttgryta อ่ะ ไก่ นี่แม่ย่ารักอาหารไทย
Så.
จ้า
Nu räcker det.
จ้าท่านบอกว่าโอเคแล้ว มาจ้าพี่น้องจ้าทานข้าวกันวันนี้จะจัดกันหลายๆจานเลยค่ะ มุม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  คุณแลมโบ้หมดไปหนึ่งจานแล้ว นี่ของหอมนะ ตักมาแล้วไปช่วยแม่ย่าจนเย็นแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะแม่ย่าเอากระดาษให้ของคุณย่าจ้ะ คุณแลมโบ้หมดหนึ่งจานนะคะ ดิฉันกำลังลุยอยู่ค่ะ อร่อยทุกอย่าง คุณย่าค่ะ คุณแลมโบ้ทานซุปค่ะ ของข้าพเจ้าหมดแล้ว ของคุณย่ารอก่อน จ้าตอนนี้ก็จะจัดแบบว่าเราจะจัดเอาไปให้เขาผัดให้นะ หอมก็จะดู
Ta sån?
ไหมโอเค แกบอกว่าเอาข้าวโพดไหม นี่นะคะ ส่วนนี้เป็นผักค่ะ นี่ก็เป็นพวกหอย ลูกชิ้น กุ้งนี่เราจะเอาปลานะคะ แผนกนี้เป็นเนื้อเป็นไก่ค่ะ อันนี้เราจะใช้น้ำผัดแบบ spicy นะคะ เผ็ดแบบซีฟู้ดนะ จะใส่อะไรก็เติมเอาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวส่งเขาผัดที่เคาน์เตอร์นะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้ม spicy number 6 คือ เลข6 ดิดคนละลิตรเด้ นี่ของคุณเลมโบ้ค่ะ Ser gott ut น่าทานมาก ของเราก็จะรอตามคิวนะ พ่อค้ากับพ่อครัวกำลังผัด อ้าว <laughs> ครับ
Haben wir äten?
คุณเลมโบ้เอาหอยมาป้อน หอยจ้ะ แกถามว่าเอาหอยไหมหอมบอกกินยากไม่เอาหรอก Jättegott älskling บอกอร่อยมากค่ะที่รัก <laughs> Yummy yummy ในระหว่างที่รออาหารผัดหอมก็มันเอามีดกับส้อมมา แยกเนื้อแยกกระดูกให้คุณย่าจ้ะ คุณย่ามารอบสองจ้ะ ท่านก็เอา แกงแบบคล้ายๆกับแกงเขียวหวานแบบไม่เผ็ดนะ Det gott eller morsan ฮะ
Ja.
Det gott eller
Det var gott.
โอ้ คุณย่าบอกอร่อย อร่อย โอเค ผัดของผักกาดหอมเสร็จแล้วนะคะ ต้องดูแลคุณย่าก่อน Denna fisk jättegott här morsan.
Är det fisk?
Fisk ปลาจ้ะ Varsågod. De jättegott อ่ะ Smidigt att äta ทานง่ายค่ะ ปลาทอด เมื่อกี้แคะซี่โครงให้ซะ ให้นายแม่หยิบเองยะ
<clears throat> Vad är det?
ยะ ดี Räkor Krabba lax
Mm.
กุ้ง
Vad är detta?
ปูปลาแรก lax och อะโวคาโดปลาแซลมอนอะโวคาโด
Vad är det?
เด sesamfrö
Ja, nej,
งา ดำ
det räcker nu.
จ้ะ Denna sallad morsan. Vi tar sen om sallad eller vill ha nu?
Den.
Ja. Sallad. Äta med som sallad. โอเคโอเค
Mm. Så.
Ja.
Så, det räcker.
เดี๋ยวแรกแกคุณย่า บอกโอเคแล้ว
Nu räcker det.
<laughs> นี่ของคุณย่ามาแล้วค่ะ
Oj då.
ส่งคุณย่าที่โต๊ะ นี่ของคุณแลมโบ้ค่ะ แล้วดูนี่ของหอม ของข้าพเจ้า
Är du färdig?
อร่อยมากอ่ะ ผัดเส้นจ้ะ คุณย่าทานเก่งมาก อุ้ยพี่โบ้น็อกรอบแล้วครับ
Ja, kan du upp här?
หอมเอาซุปแล้วก็น้ำจิ้มมาให้คุณย่าละ พี่โบ้ตามด้วยซูชิ มีเต้าหู้ด้วยค่ะ อร่อย ปลาหมึกค่ะ ลูกชิ้นปลาค่ะ คุณเลมโบ้บอกว่ามีเวลานั่งร้านอาหารอีกชั่วโมงหนึ่งนะ เพราะว่าอีกครึ่งชั่วโมงจะต้องเดินทางไปถึงคุณหมอ มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานด้วยกัน อันนี้เป็นสลัดกับซูชิเลยนะคะ
Morsan mår riktigt. Det var.
Nej. Det är bra.
อืม
Det är bad.
อร่อยมาก
Det är gott det är det.
Gott and skin was a good smoke นะ
Nej, men jag har ätit.
Det står bara så.
Ja, men det är det vi gör.
อือหือ
Var det en sån arm hon hade gitarr med?
Ja, men nu har hon hittat på den. Var där hemma.
Ja.
Uppe på skåpet.
Ja.
Det bland alla prydnadsgrejerna där. Leksaker och allt det där.
Oj då. Så kan det vara.
Ja, då har blivit allting jag har också.
Ja.
อืม อร่อยมากอิ่มจังตังอยู่ครบ Tack för maten ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับอาหารอร่อย คุณย่าบอกว่าวาลีเธอนั่งตรงนี้นะย่าจะเข็นพะนะ มาหาที่จอดรถเดินทางไปโรงพยาบาลกันจ้ากำลังเดินทางไปโรงพยาบาลค่ะ คุณเลมโบบอกมองเห็นหลังคาโรงพยาบาลอยู่ แต่ว่ามันไปทางตรงไม่ได้ ต้องไปทางอ้อมจ้ะรอคุณเลมโบจ่ายที่จอดรถจ้ะหาชมดอกไม้ก่อน เดินออกมาห่างคุณย่าเพื่อเก็บภาพนะคะ ปกติจะประคองท่านอยู่ค่ะ สิ
Här har vi varit.
คุณย่าบอกมาถึงที่เราเคยมาแล้ว คุณย่าออกมาจากห้องตรวจแล้วจ้ะ คุณย่ามาซื้อถุงเท้า เพื่อสุขภาพที่ร้านขายยา แล้วก็รับ นี่นะคะบริเวณ Sjukhus หรือว่าโรงพยาบาล ขากลับขากลับ นี่นะคะ เอียนกีเกียนเต็น จะมาดูโทรศัพท์ใหม่จ้ะ จะได้หรือไม่ได้นั้นเดี๋ยวลุ้นกันค่ะ
Det finns de som S också.
เนี่ย ซัมซุง ราคาโคนนะคะ คูณ 3.2 แต่ตอนนี้ก็พาคุณย่ามาแวะ ร้านขายดอกไม้และพืชผักนะคะ ลิ้นมังกรนะคะ ต้นเนี้ยค่ะ 150 โคนนะ ดีที่บ้านเรามีจ้ะ จ้า
Kalla.
คุณย่าหนาว ออกมาด้านนอกร้าน เนี่ยค่ะ อยากได้จังสีเหลือง พ่อบ้านหยิบแล้วค่ะ แค่มาชมว่าสวย นี่นะคะ ชื่อหอมอ่านไม่ออกเลยค่ะ ชื่อยากมากต้นละ150 โคนนะคะ นี่ ได้แล้วหนึ่งต้นเขาจะเหลืองอลามทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบ บอนเปรี้ยวพี่น้องต้นแค่เนี้ย ต้นแค่เนี้ยดูค่ะ 180 โคน Rabarber 180 โคนนี่ค่ะ Säga hur mycket?
Fem stycken för 200.
ห้าต้น ห้า ร่อมเลิกนะคะ กระเทียมป่าค่ะ 5 กอ 200 โคนนะคะ ถ้าซื้อ 5 กอนะ 5 กอ 200 โคน ต้นเดียวเองนะ ต้นเดียวค่ะ กระเทียมป่าหรือว่า ร่อมเลิกนะคะ นี่แพงมาก ต้นเดียว
Jag köpt räka. Och så jag har köpt det för att torka golvet med.
มืดค่ำอยู่ที่บ้านแม่ย่าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านสวนนะคะ ด้วยเวลา
Ja, det är, nej, det är den här.
สองทุ่ม14นาที พระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า พระจันทร์ขึ้นแล้ว เพราะว่ามันสอง ทุ่ม
Men den då?
สองทุ่มกว่าแก
Den måste vara färdig.
วนรถมาให้ดูดอกไม้เนี่ยค่ะ มองไม่เห็นแล้ว ย้อนรถออกมาออกทางเดิม นี่พระจันทร์ขึ้นแล้ว วันนี้ก็วุ่นวุ่นอยู่กับโทรศัพท์ทั้งค่อนบ่ายค่อนเย็นเลยพี่น้อง พอซื้อโทรศัพท์แล้วก็ให้เขาอะไรนะใส่หน้าจอกันแตกแล้วก็ให้เขาย้ายโปรแกรมอะไรให้จ้ะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านเนาะ โอ้ นกบินเต็มเลยจ้ะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะ โอ้ นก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  อ่ะอ่ะอ่ะไปทางไหน โอ้โห เต็มหลังคาเลยนะ På taket en seki.
Mm.
เต็มหลังคาเลยนกอ่ะ
Ja, ja, de.
อู้ นกเต็มเลย โทรศัพท์ที่ซื้อวันนี้256 กิกะไบต์นะคะ แต่ว่าโทรศัพท์ที่ใช้อยู่นี่คือแค่ 64 กิกะไบต์จ้า ก่อนจะปิดคลิปมารีวิวโทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะ เป็นเครื่องมือทำมาหากินนะคะ ก็ซัมซุงค่ะรุ่นนี้นะคะ ในราคา 7,238 โครนนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราคาประมาณ 23,800 บาทนะคะ ก็เครื่องเก่ามันก็มีปัญหาเรื่อง memory เต็ม แล้วก็เราเติมไม่ได้กิกะไบต์อะไรเนี่ยมันก็จะหมดแล้วภาพมันไม่คมนะ เวลาเราตัดต่อภาพหรือว่าประมวลภาพแล้วมันส่งไม่ได้ในถ้าเราใช้ความคมของภาพมากนะคะ เราจะต้องกดลงมามัวลงมัวลงมันถึงจะส่งได้นะคะ อันนี้ก็คือมันเป็น ขั้นตอนการตัดต่อคลิปนะคะ คนที่ทำคลิปก็จะรู้นะคะ เราซื้อเครื่องนี้มาเน้นเรื่องกิกะไบต์นี่ก็คือ 256 กิกะไบต์นะคะ ใช้ไปเลยค่ะทีนี้ เพราะว่าเครื่องที่ใช้อยู่เนี่ยมันมีปัญหาจ้ะ เพราะว่าเครื่องที่ใช้อยู่นี้มันมีปัญหา ทีนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องภาพคมชัดแล้วค่ะ แต่ว่าขอเวลาทำความรู้จักกับเขาสักนิดนึงนะคะ ก่อนจะใช้งานก็คงอีกสักระยะหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรียนรู้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้ FC ทุกท่านมีส่วนร่วมช่วยซื้อกันนะคะ เพราะว่าช่วยติดตามชมคลิปติดตามดูโฆษณาให้นะคะ ก็สะสมเงินในส่วนที่ได้รับจาก YouTube นั่นแหละมาซื้อเอง คุณเลมโบบอกว่าทำไมอยากซื้อเองก็บอกภูมิใจ ก็อยากให้เขาภูมิใจได้ละค่ะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่เราทำมาหากิน เราก็ควรจะเอาเงินที่เราได้จากการทำมาหากินนี่แหละมาซื้อโทรศัพท์นะคะ มันก็เป็นการต่อยอดเนาะ ภาพมันคมๆชัดๆขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีคนติดตามเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ จากคลิปนี้ก็โอ้โหร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำจ้ะ ก็โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ